ประวัติศาสตร์จารึกศิลปินหนุ่มคนนี้มีผู้ติดตาม 40 ล้านเร็วที่สุดในโลก บัญชีอินสตาแกรมส่วนตัวของคิมแทยองหรือ vbts มีผู้ติดตามเกิน 40 ล้านคนในเวลาเพียง 135 วัน ทำให้เขากลายเป็นบุคคลที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของแพลตฟอร์มนี้ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2021 สมาชิก BTS ทั้ง 7 คนสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ ด้วยการสร้างบัญชีอินสตาแกรมส่วนตัวของพวกเขา เนื่องจากความนิยมทั่วโลกของ V ทำให้เขาได้กลายเป็นสมาชิกคนแรกที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในอินสตาแกรมแทยองยังเป็นศิลปินเดี่ยวของเกาหลีที่มีคนติดตามมากที่สุดบนแพลตฟอร์ม IG ด้วย แทยองทุบสถิติของเขาในฐานะบุคคลที่เร็วที่สุดในโลกที่มีผู้ติดตามหลังจากที่เขาทำลายสถิติโลก 2 รายการใน Guinness World Record ในเวลาน้อยกว่า 5 ชั่วโมงหลังจากเปิดบัญชีอินสตาแกรมของเขาสำหรับคลิปข่าวนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ